สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อ หุ้นโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ ตรัง หรือ WPH ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ ตรัง ก่อตั้งเมื่อปี สองห้าสามสี่ โดยนายแพทย์วิทยา ลีลาวัฒน์ และนางอมรา ซึ่งผู้ก่อตั้งได้เล็งเห็นถึงความต้องการในการแพทย์ของประชาชนในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียง ที่ยังไม่เพียงพอเนื่องจากสถานพยาบาลต่างๆในพื้นที่มีจำนวนไม่มาก โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังได้ขยายกิจกรรมทางการตลาดสู่พื้นที่ใกล้เคียง เช่น สตูล พัทลุง กระบี่ และทุ่งสง นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นพื้นที่และกลุ่มผู้ใช้บริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เช่น เกาะลันตา เกาะหลีเป๊ะ ครอบคลุมทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบกิจการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นที่มาของรายได้จากคนไข้ต่างชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง มุ่งมั่นยกระดับบริการทางการแพทย์ เพื่อให้การดูแลภาวะหรือโรคเฉพาะทางที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เพิ่มศักยภาพของการบริการทางการแพทย์ โดยเพิ่มแพทย์ประจำด้านทางเดินอาหาร รังสีวินิจฉัยและอายุรกรรม เพิ่มแพทย์พาร์ทไทม์ด้านจักษุวิทยา ศัลยกรรมและกุมารเวช ให้บริการเครื่องตรวจระดับความแข็งของตับและวัดปริมาณไขมันในตับ ซึ่งเป็นเครื่องแรกในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียง ให้บริการเครื่องตรวจคลื่นสมอง ไฟฟ้า ผู้บริหารของบริษัท ซึ่งเล็งเห็นถึงโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจ การให้บริการทางการแพทย์ที่เพิ่มขึ้นในจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ บริษัทจึงได้จัดตั้งคลินิกเวชกรรมอินเตอร์เนชั่นแนล ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมือง กระบี่ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองห้าห้าแปด ทั้งนี้ภายหลังการจัดตั้งคลินิกเวชกรรมในจังหวัดกระบี่ ประมาณ หนึ่ง ปี บริษัทเล็งเห็นโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจโรงพยาบาล รวมถึงความต้องการทางการแพทย์ของจังหวัดกระบี่ ที่มีมากขึ้น บริษัทจึงได้จัดตั้งบริษัทย่อย บริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์อ่าวนาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าห้าเก้า สำหรับโรงพยาบาลวัฒนแพทย์อ่าวนางเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสอง เพื่อให้บริการแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในอ่าวนางจังหวัดกระบี่ และพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากเป็นการเพิ่มแหล่งที่มาของรายได้แล้ว ยังช่วยให้สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง บริษัทได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทย่อย บริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย มีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท เพื่อขยายกิจการให้บริการทางการแพทย์ โดยบริษัทเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ของบริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ในอัตราส่วนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า บริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง เป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยครบวงจร มีขอบเขตการให้บริการครอบคลุมจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ทั้งนี้นอกจากโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักที่ตั้งอยู่ในจังหวัดตรังแล้ว บริษัทยังมีบริษัทย่อยอีกสองแห่ง ได้แก่บริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์อ่าวนาง ซึ่งประกอบธุรกิจให้บริการทางการแพทย์ในบริเวณจังหวัดกระบี่ โดยปัจจุบันบริษัทย่อยมีคลินิกไว้รองรับบริการผู้ป่วยในนามคลินิกเวชกรรม อินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งเป็นคลินิกที่ให้บริการผู้ป่วยนอกเพียงอย่างเดียวตั้งอยู่ในจังหวัดกระบี่ และบริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยอยู่ระหว่างการเขียนแบบโครงการ โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังผ่านการรับรอง เอช เอ อาร์ อี ในเดือนมิถุนายน สองห้าหกหนึ่ง วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าห้าเก้า บริษัทดำเนินการแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน โดยได้จดทะเบียนแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเก้า เพื่อเตรียมเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทได้เริ่มการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ ขอบเขตการให้บริการทางการแพทย์ หนึ่ง แผนกอายุรกรรม สอง แผนกศัลยกรรม สาม ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไป เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สไลด์ เครื่องเอ็กซเรย์เต้านม เครื่องเอ็กซเรย์พิเศษ สามารถตรวจระบบทางเดินปัสสาวะ และตรวจระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินน้ำดี ระบบอวัยวะอวัยวะสืบพันธุ์สตรีโดยใช้สารทึบรังสี เครื่องอัลตราซาวด์ตรวจหาความผิดปกติของช่องท้องส่วนบนหรือส่วนล่าง อัลตราซาวด์เต้านม เป็นต้น สี่ ศูนย์ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สร้างภาพด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า โดยไม่ต้องใช้รังสีเอ็กซเรย์ในการทำให้เกิดสัญญาณการสร้างภาพทั้งสามระนาบ ที่ใกล้เคียงกับอวัยวะจริงมากที่สุด ทำให้สามารถพบเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วชัดเจน และมีความแม่นยำสูง เมื่อเปรียบเทียบกับการตรวจด้วยวิธีอื่น ผู้ที่ได้รับการตรวจด้วยวิธีนี้ จะปราศจากความเจ็บปวดใดๆ และไม่ได้รับรังสีเอ็กซเรย์ ทั้งนี้ข้อดีของการตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ ได้แก่ สามารถจำแนกคุณสมบัติที่แตกต่างในการตรวจหาความผิดปกติของเนื้อเยื่อและกระดูกได้ชัดเจน สามารถตรวจดูความผิดปกติของหลอดเลือดในสมองและลำตัว ได้โดยไม่ต้องฉีดสารทึบรังสี สามารถตรวจดูได้ทุกระนาบโดยไม่ต้องทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย มารับบริการ คนไข้ไม่ได้รับรังสีเอ็กซเรย์ แผนกหู คอ จมูก แผนกสูตินรีเวช แผนกกุมารเวชกรรม แผนกผิวหนังและความงาม แผนกทันตกรรม แผนกกายภาพบำบัด แผนกไตเทียม แผนกตา ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง บริษัทมีห้องตรวจจำนวน สามสิบสี่ ห้องและเตียงให้บริการ หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ลักษณะลูกค้ากลุ่มลูกค้าเงินสด คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบห้า กลุ่มลูกค้าคู่สัญญาคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบห้า กลุ่มลูกค้าคู่สัญญาบริการกลุ่มลูกค้าที่มีกรมธรรม์ประกันสุขภาพโดยบริษัทจะเรียกเก็บค่าบริการกับองค์กรต้นสังกัด บริษัทประกัน กรมบัญชีกลาง หรือ สำนักงานประกันสังคมโดยตรง ทั้งนี้กลุ่มลูกค้าคู่สัญญามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ตามการเติบโตของธุรกิจประกัน และจากกระแสการดูแลสุขภาพ กลุ่มลูกค้าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ กลุ่มลูกค้ากองทุนเงินทดแทนผู้ประสบภัยจากการทำงาน มาตรฐานการให้บริการทางการแพทย์ ระดับปฐมภูมิ ได้แก่สถานพยาบาล ซึ่งสามารถรองรับการรักษา ให้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยไม่รุนแรงและไม่ซับซ้อน ได้แก่คลินิกหรือสถานพยาบาลขนาดเล็กต่างๆ ระดับทุติยภูมิ ได้แก่สถานพยาบาลที่มีความสามารถ ในการให้การ บริการรักษาโรคที่มีความยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นโรงพยาบาลที่ ได้ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ระดับตติยภูมิ ได้แก่สถานพยาบาลที่อยู่ในระดับขั้นสูงสุด ซึ่งมีความเพียบพร้อมในการรักษาด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย รวมทั้งมีความสามารถในการรักษาโรคเฉพาะทาง และโรคร้ายแรงต่างๆ ที่มีความซับซ้อนสูง ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสำหรับเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ การให้บริการทางการแพทย์ของบริษัทได้มุ่งเน้นการให้บริการตรวจรักษาโรคที่มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้น ผ่านทางแผนกการแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งต้องพึ่งพาเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจทำให้เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์บางชนิด มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีได้ง่าย รวมทั้งอาจมีค่าใช้จ่าย ในการบำรุงรักษาสูง บริษัทได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้มีนโยบายในการนำเครื่องมือแพทย์ สมัยใหม่มาใช้ในการ ตรวจรักษาโรคในโรงพยาบาลอยู่เสมอตามความเหมาะสม อาทิการนำเครื่องตรวจอวัยวะภายใน ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ เข้ามาใช้ในโรงพยาบาล ซึ่งถือเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัด ตรังกระบี่ และสตูล ที่มีการให้บริการเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ อย่างไรก็ดีบริษัทมีนโยบายในการพิจารณา และวิเคราะห์คุณสมบัติประโยชน์จากการใช้งาน และความคุ้มค่าของเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ในระยะยาวก่อนการลงทุน เพื่อความมีประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุน บริษัทก็มีรายได้รวมปี สองห้าหกหนึ่ง อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท มีกำไร ห้าสิบ ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังหรือ WPH ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิลดลง อาร์ โอ เอ หรืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลง อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ปีล่าสุด ขาดทุนนะครับ มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ หนึ่งจุดสามเก้า บาท เงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังก็จะจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้ง WPH ก็มีพายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลต ยี่สิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นางชิลาพรเหล่าสุนทร ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นางชิดาภา สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นางอมรา สิบเอ็ดจุดสองสาม นายวัด เก้าจุดหนึ่งสอง นายวิทย์ หกจุดสองศูนย์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มี หกร้อย ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สองจุดหกแปด บาท หุ้นโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง ก็มีราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ บาท วันที่เริ่มซื้อขายวันที่ สาม เดือนตุลาคม สองห้าหกศูนย์ WPH ก็มี Market Cap อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เป็นลำดับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ